สวัสดีค่ะ พบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็ดวิวแล้วก็ไอเตอร์ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะทุกคนเข้าป่าหาหน่อไม้อีกแล้วนะคะ หน่อไม้ช่วงนี้ก็คือเป็น หน่อสูงหมดแล้วนะคะ เป็นแหนงสูงแล้วนะคะ เราก็จะหาแล้วก็ปอกกลับนะคะ ทุกคนไปค่ะ ขึ้นป่ากันอีกเช่นเคย <laughs> โอ้ นี่นะคะทุกคน สูงสูงแบบนี้เลยนะคะทุกคน ปึ๊บ อันนี้มันนี่ นี่ ก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ นี่หักเอาเลยเอ่ย นี่ค่ะได้แบบนี้แล้วก็อันนี้อันยาวเนาะ
เอาได้หรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ได้อยู่นี่ นี่นะคะก็จะเป็น แหนงแบบนี้นะคะแต่พอเกาะแกะแต่พอแกะรวมๆกันแล้วอ่ะมันก็แบบแกงได้พอดีเลยนะคะนี่เห็นไหม นี่ทุกคน <laughs> ไปค่ะแล้วเราก็เดินเลาะหาแถวนี้ ปานหน่อไม้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แถวนี้
เดี๋ยวข้างหน้านะ
โอ้
ข้างหน้ามีอยู่
นี่ไง ทำให้เห็นอ่ะ นี่ข้างหน้ามี เยอะอยู่นะตัว เยอะอยู่นะคะ นี่ เยอะอยู่นะเธอ นี่นะคะ ปึ๊บ นี่อันนี้ก็ใช้ได้ แหนงมัน
ข้างหลังอีก
ปึ๊บเดี๋ยวนะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ โอ้ นี่นะคะทุกคน โอ้ แหนงแบบนี้ อร่อย อุ้ยแต่อันนี้มันโดนหนอนเจาะไปแล้ว อันนี้โดนหนอนเจาะไปแล้วนะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะ ไอ้สูงๆเนี่ยเราหักเอา ได้เลยนะ นี่ ตรงไหนอีก วึบวึบวึบ โอ้ ว้าวนี่ทุกคน
ไปดูก่อนนั่นนะ
นะ โอ้โหนี่ กำลังจะบอกว่าได้เยอะอยู่ โอ้หักเอาเลย อุ้ยมีหลายแหน่งอยู่นะ ไหนนะเมื่อกี้เขามองมา
นั่นไง
โอ้นี่ไง แล้วก็อันนี้เหรอ อันนี้น่าจะเลียวเกินไปไม่ได้นะคะตัวนี้ก็โดนหนอนเจาะไปแล้ว ตัวไหน อันนี้ได้อยู่ <laughs> อุ้ย อืม อุ้ยโดน <laughs> โดนหนอนเจาะไปแล้ว
เอาบ้องมันน่าจะได้อยู่
เออแต่แต่ข้อตรงนี้น่าจะได้อยู่ แล้วก็
ไหนไหนดูหน่อย
นี่ค่ะทุกคนได้กำหนึ่งแล้วเราก็จะปอกก่อนนะคะปอกกลับไปนะคะทุกคน นี่ ทุกคนดูสิอันนี้ นี่ค่ะ อันนี้เอาข้อมัน นี่ เราก็จะเก็บแกะเก็บไปกองกองกันนะคะ เอาไว้ปอกเอา นี่ไงตรงนี้ก็มี ยาวๆอย่างนี้ก็เอาได้นะ
หักแล้ว
โอ้ เนี่ย ไม่ได้อันนี้ อืม นี่ค่ะ เราก็จะเอาไปกองกองกันแล้วก็แกะนะคะทุกคน
นี่แบบนี้ก็เอาเหมือนเดิมนะครับแหนงมันโอ้ สวยๆเลย อือหือ หาแถวที่มันชุ่มๆนะครับ ชุ่มๆนี่ สวยๆเลยนะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะเอาได้อยู่ เนี่ยข้างบนนี้ก็มี เกือบลืมเห็น เกือบ อืมเกือบหาไม่เจอนะครับ มีอีกมีอีก ฝั่งนี้มีอีก หนึ่ง สอง เป็นไงได้เยอะยังครับ
ก็ เยอะแล้ว
พอได้แกงหนึ่งมา
อืม
โอ้
หลายอยู่ แกะไปเรื่อยมันก็จะได้ข้อมันนะคะทุกคน มันสูงมาแล้วเนาะมันก็เลยแบบดูเล็ก ไปก็คือแกงเลยไม่ต้องแบบไม่ต้องทุบไม่ต้องหั่นอะไรเลยนะคะ เราจะแกงแบบไม่ทุบเลย ชิบ
วันนี้ก็
เนียนเกิน
อากาศ อบอ้าวนิดนึงนะครับก็เลยพากันลงมาช้อนกุ้ง เป็นไงบ้าง
โอเค
โอเค
พอได้พอได้เก็บ
โหแต่ว่าน้ำเย็นมากแล้วก็ ความลึกพอได้
ไหลแรงด้วยนู่นเขาว่าจะพาพาไปนู่น
โอ้น่าจะลึก
ลึกลึกลึก
เดินขึ้นไปข้างบนดีกว่า
อืม
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้แต่ว่าแถวนี้มันเป็น โอ้มันเป็นหญ้า
มันยาก
มัน
แต่ก็พอได้นี่พอได้เก็บแบบนี้ เพราะเขาตักไปแล้วสองรอบสามรอบ
อืม
แล้วก็เดินขึ้นข้างบนกัน ไปตักแถวสลาม
อือฮึ
มันจะได้พอตำนะ
โอ้แต่ว่าลองตำดู อร่อยมากขนาดยังไม่ได้ใส่
อร่อยมาก
มะกอก
อืม พอได้เก็บนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เยอะนะ ที่ได้แบบตัวสองตัวน้ำมันแรงนะคะ
อืม อันนี้ไม่ใช่กุ้งหินเนาะ
ไม่ เป็นกุ้งมันเป็นกุ้งฝอยธรรมดาไม่ใช่กุ้งหินกุ้งหินมันจะตัวดำแล้วก็ใหญ่
อือฮึ อืม
ไปตักขึ้นไปข้างบน
ตักเมื่อกี้ได้กุ้งตัวใหญ่เหรอ
อืม
ไหนไหนไหน
นี่นี่ อืม
อืมแล้วได้ตัวเดียวด้วย
ได้ตัวเดียว
ประเด็นคือได้ตัวเดียว
ใช่ได้ตัวเดียว
เป็นไง
ใช่ ค่ะทีละสามสี่ตัว แต่ก็ถือว่าได้นะ
วันนี้มากับ น้องนิกนะครับน้องสะใภ้
น้อง น้ำลึก โอ้
โอ้โห
ตักนี้ แต่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ก็ พอได้นะ ไหนไหนไหน เดี๋ยวจับขึ้นมาให้ดูนะคะมันจะได้ดูออกง่ายๆเลย
อืมโอ้โห
<laughs>
ไซส์นี่คือไซส์มาตรฐานแต่ว่ายัง
มาตรฐานกุ้งฝอยมาตรฐาน
ยังไม่เจอไซส์ big
ใช่ยังไม่เจอแบบไซส์ใหญ่ๆนะคะ
อืม
มาตรฐานมาตร
แต่ว่า พอเราดูแบบเนี้ยยังยังไม่เห็นแสงตานะเพราะว่า
อืม
ยังไม่มืดเลยนะครับ สิ่งที่อันตรายก็คือเบ็ดปักนะครับ
ใช่เบ็ดปักมันจะมีเบ็ด
เบ็ดปักที่โดนน้ำท่วมแล้ว ชาวบ้านไม่ได้เก็บขึ้นนะครับอุ้ยโอ้ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก แต่ก็พอได้เก็บเห็นไหม
อือฮึ
เราเพิ่งเก็บยางเสร็จนะคะแล้วเราก็ มาหากับข้าวเย็นเลยนะคะ
อ่า
เก็บยางพาราไปขาย
แต่ว่า เราจะรอ น้ำใสกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ
ใช่
เราจะ ชวนกันไป ดำปลา
หาปลาหาปลา
อ่า ตอนนี้คือ มาเล่นอันดับหนึ่งนะครับ แถมได้ของกินกลับบ้าน นะครับ เฮ้ยมีมีปลาโดดออกด้วยเมื่อกี้
ใช่
อือหือ
กุ้งทั้งนั้นเลยนะนี่
เห็นไหม
เห็น
เมื่อกี้เอาแบต ใส่ไม่เห็น
อ๋อ นี่
อือฮึ นี่ยัง
ยังไม่หมด มีเงี้ยวด้วยนะเอาเนี่ยไหม ไม่รู้ว่าจะได้อีกไหม อุ๊ย เดี๋ยวเอาหญ้าเอาก่อน แลบแลบ
เป็นไงดอกนี้
นี่
โอ้โหตักเดียว
ตักเดียว
นี่ฮะ
ตรงนี้ ตรงนี้เลยนี่
ตักเดียวคุ้ม
ตรงนี้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาอีกนะ อันนี้คือตักที่สองแล้วตักแรกตัวถ่ายไม่ทัน
อือฮึ
ตัวอยู่ข้างบนไง
ตักนี้เป็นไง
นี่
โอ้โห กุ้งหอยปูปลามีครบ
นี่ว้าเอาไหมเนี่ย
เอา
เอาเหรอ
เอา
นี่ ปลา รอบนึง
ไหนไหน
อย่างความเอ้า นี่
อืม
อันนี้
เสียดายจัง
นี่ของเรา
อ๋อนี่
ไป
มันข้ามก่อนนะ
ไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่บ้านกันนะคะทุกคน ค่ะแล้วเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ก็คือกุ้งของเรานะคะสองคนเนาะไปหานะคะ นี่ถ้าไม่ได้น้องสะใภ้ก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะทุกคน
ว้าว
เยอะมาก
ตัวใหญ่ไหมออมสิน
ตัวใหญ่ไหมคะ นี่ไงอันนี้ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะ ตำกุ้งฝอยนะคะวันนี้กับข้าวของเราวันนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอขอบคุณที่ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนวิวแล้วก็ไอเต๋อด้วยนะคะ
หันทางนี้ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย